แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot เขาจะ return กลับมาไหม ตอนนี้เหมือนเขาแอบคิดในใจเหมือนกันนะว่าใช่เลยสำหรับคนคนนี้ แต่ว่าเขายังไม่พร้อมสำหรับการมีความรัก และก็ยังแอบเจ็บอยู่ ตอนนี้เลยเหมือนเป็นช่วงเวลาของการเยียวยาหัวใจและการ clearing ตัวเองนะคะ อาจจะไปปลีกวิเวกอยู่เป็นฤาษีหรือว่าขอทำจิตทำใจตัวเองให้มีความสุขมีความสมดุลกว่านี้ก่อน แล้วถึงเวลาที่มันผ่านไปในเรื่องของความเจ็บช้ำ การได้เป็นตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว ถึงเวลานั้นเขาอาจจะพร้อมสำหรับการ return มากกว่าตอนนี้ ตอนนี้เหมือนมีดีวายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย guideline เส้นทางที่ใช่สำหรับคุณกับเขาให้ได้เดินในเส้นทางของตัวเองก่อนในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะงั้น return เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องในอนาคต แต่ตอนนี้เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ต้องจริงจังกับการจัดระเบียบชีวิตของตัวเองทั้งสองฝ่ายค่ะ ดูดวงส่วนตัวทักทายมาได้แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ